สวัสดีครับผม FC ที่เป็นที่รักทุกๆคนนะครับผมเนาะตาหนุ่มโซลาเซลล์มาอีกแล้วนะครับผมกับ พลังงานฟรีนะครับ พลังงานทางเลือกนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเนาะ นะครับเกี่ยวกับการติดตั้ง งานแผงโซลาเซลล์นะครับผมเนาะวันนี้นะครับเพื่อนๆ FC ขอมานะครับว่า ระหว่างตัว charger ตัว สีเหลืองกับสีขาวนะครับ SRNE กับ SUOER นะครับ2ตัวนี้นะครับตัวไหน นะครับมันสามารถ boost กระแสได้ดีกว่ากันนะครับผมเนาะ boost แรงดัน boost กระแสได้ดีกว่ากันนะครับ เวลาชาร์จลงแบตนะครับมันได้เท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าถามผมนะครับดูในหน้าจอเลยนะครับผมต่อแผงมอฟัดแผงเดียวนะตอนนี้นะครับเป็นเวลา 10:30นะครับ 10:30นะครับนี่นะครับ 10 โมงจาก 10:35นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมวัดแรงดันดูดีกว่าครับแดดออกแล้วนะ แรงดันมาจากแผงมอฟัดนะครับเท่าไหร่นะครับแผงเดียวนะ สามารถต่อเข้าได้เลยนะครับตัวสีขาวนะครับ มาแค่ 62.4 โวลต์นะครับแดดไม่ค่อยแรงนะครับวันนี้แดดไม่แรงนะ เมฆมีเมฆบังเป็นบางช่วงนะครับผมแล้วก็แสงก็หลัวๆนะครับ ไม่จ้ามากนะครับผมเนาะ ก็โวลต์ที่ได้นะครับ 62.3 โวลต์นะครับผมอันนี้มาจากแผงนะ แรงดันมาจากแผงมอฟัดแผงเดียวนะครับผมเนาะได้ 62.3 นะครับผมเนาะ พอมันมาถึงตัว charger ตัวนี้นะครับ SRNE นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ได้27อันนี้คือแบตเตอรี่นะ แรงดันจากแบตเตอรี่นะได้27โวลต์นะครับผม เนาะ แอมนี่ครับแอมได้ 3.332 34 แอมป์นะครับผมเนาะ โวลต์ก็อยู่ที่ประมาณ 62.2 โวลต์นะครับผมเนาะ จะเห็นว่า2ตัวนี้มันต่างกันชัดเจนเลยนะครับตัวนี้ก็ถึงว่านะมันเป็นค่าเริ่มต้นนะครับเป็น charger MPPT ค่าเริ่มต้นนะครับผมมันก็เลย สู้ตัว SRNE ตัวนี้ไม่ได้นะครับทั้งแรงดันทั้งกระแสนะครับเวลามัน boost ขึ้นนะครับผมเนาะ ตัวนี้คือแดดหุบแล้วนะครับเหลือ 57.8 โวลต์แล้วนะครับผมเนาะ นะครับเหลืออยู่แอมป์กว่าๆนะครับผมตอนนี้คือ กำลังชาร์จลงแบตอยู่นะระบบ24นะครับชาร์จลงแบบ2ลูกผมนะครับ2ลูกน้อยๆผมนั่นแหละนะครับผมเนาะ นี่นะครับ 24 นะครับแบต 26.2 โวลต์นะครับผมกำลังชาร์จลงแบตอยู่นะ นะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นชัดเจนอยู่นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เพื่อนๆนะครับท่านหนึ่งนะครับขอมานะครับ อยากจะให้ผมทำคลิปเปรียบเทียบ ดูนะครับ ระหว่าง SUOER กับ SRNE นะครับ SUOER ตัวนี้นะครับจะราคา ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าราคาดีๆหน่อยก็ประมาณไม่เกิน 2,000 นะครับ ถ้าได้โค้ดได้อะไรก็ประมาณสัก 1,700 1,800 นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าถามผมว่าผมจะเลือกเล่นตัวไหนนะครับ ผมแล้วแต่งบประมาณเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณเยอะก็ ตัวนี้เลยนะครับ เป็น SRNE ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ แต่ก็ เล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้นะ เป็นตัวประหยัดเลยนะครับ ผมเนาะ แต่ต้องหาอุปกรณ์มา <coughs> ถ้าจะต่อกับแผงมอฟัสนะ ต้องหาอุปกรณ์มาลดแรงดันนะครับ ผม เนาะถ้าต่อกับในระบบ 24 ท่านก็ต้องต่อแผงตั้งแต่ 300 วัตต์ขึ้นนะ <coughs> นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมให้เห็นชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือผมต่อในระบบ 24 โวลต์นะ แรงดันจากแบตเตอรี่ 26.8 โวลต์นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับว่ามันทั้งแรงดันทั้งกระแสนะครับ เวลามันชาร์จลงแบตมาได้เท่าไหร่นะ นะครับ อันนี้แรงดันจากแบตนะ นะครับ แอมจะอยู่ที่ 3.72 นะครับ 3.7 3.8 นะครับ ตัวนี้ boost ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า กระแสจาก แผงอะมอร์ฟัสนะครับ มันไม่ถึง 1 แอมป์ด้วยซ้ำนะครับ มัน 0.3 0.4 นะครับผมเนาะเพราะว่ามันเป็นแผงมือ 2 นะครับผมเนาะ นะครับ กระแสมันก็เลยน้อยนะครับ พอมาต่อผ่าน MPPT ตัวนี้นะครับ มันก็เลย boost ขึ้นมาช่วยนะครับ 3.86 นะครับ เดี๋ยวมาดูโวลต์กันนะครับนี่ครับโวลต์จาก แผงนะครับ 63.0 โวลต์นะครับผมเนาะที่เครื่องมัน อ่านค่าได้นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะสรุปนะครับผมเนาะ ถ้าเลือกระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ ผมเลือกตัวไหนนะ ถ้าผมมีงบผมเล่นตัว SRNE นะครับผม เนาะไม่ว่าจะเป็น 20 แอมป์ 30 แอมป์นะครับ 40 แอมป์นะครับ ก็เลือกหามาใช้กันได้เลยนะครับผมเนาะก็รองรับได้ตั้งแต่ 100 โวลต์ขึ้นไปนะครับ สูงสุดนะครับ อันนี้แค่ 20 แอมป์นะของผม 20 แอมป์นะครับผมเนาะ นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาก็ไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะครับ แค่มาชาร์จแบตนะครับผมเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ผมเปรียบเทียบให้เพื่อนเห็นแล้วนะครับ ผมว่าตัวไหนมันคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับเนาะเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับผมเนาะ ก็สำหรับพวกคนที่มาป่วนผมนะครับ ก็ขอร้องนะครับ อย่ามาป่วนผมเลยนะครับผมเนาะ บางอย่างผมยอมรับนะครับ ผมไม่ได้รู้จริงนะครับ ไม่ได้รู้ 100% นะครับผมก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะบางอย่างผมก็จำมาจาก เพื่อนๆใน YouTube นะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าเขาสอนผิดมานะครับ ผมมาสื่อสารผิดนะครับ ก็ ขอโทษเพื่อนด้วยนะครับผมเนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลหลายๆจากแหล่งสำนักแล้วกันนะครับหลายๆช่องดูนะครับก็อย่าเพิ่งมาตัดสินผมนะครับว่า บางสิ่งบางอย่างมันผิดนะครับผมเนาะโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม